นะความคิดคือการปรุงว่าไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ นะก็ปรุงไป แต่ อานาปานสติคือสติเป็นใหญ่นะก่อนที่จะถึงสติเป็นใหญ่มีกำลัง นะกำลังของสติ เราก็ด้วยกำหนดลมหายใจเข้า หายใจออกนะเมื่อมีสติก็จะเปิดปัญญา ปัญญาในที่นี้คือรู้ ตามความเป็นจริงของธรรมชาติ นะเรายึดหลง ยึดมั่นถือมั่น ในธรรมชาติในยึดนามยึดรูปนามตัวตน นามก็คือชื่อของเรา ว่าเป็นเราแต่ปัจจุบันมันก็คือเป็นเราในกายสังขารนี้นะ แต่เมื่อเรา ลมหายใจออกจากร่างกายไปนะ นามนี้ก็หายไป นะมันติดอยู่กับร่างกาย นะนายกนี้เมื่อลมออกก็เป็นศพเน่า เหม็นน้ำเหลืองน้ำหนอง แต่เมื่อลมมันออกถ้ามันพิจารณาตามหลักคำสอนตามความเป็นจริง ลมนี้มันมีนามมาหรือเปล่า มันก็ไม่มีนามมาเกิด แต่เมื่อเกิดแล้วในท้องแม่ เมื่อออกมาเขาก็ ตั้งชื่อให้ว่านายก นะเมื่อชื่อนายกเราก็ ใจมันก็ยึดติดว่าเป็นนายก นะเราก็จำไว้ว่านี่นายกสัญญาจดจำไว้ให้ดีนะตัวเองชื่อนายก มันก็สั่งสมนายกนี่มาสมเท่าแก่มองไม่พอสะสมไปในจิตใจที่เป็นลมนะ มันก็เลยเข้าใจผิดว่า นี่คือนายกเพราะมันสั่งสมมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่เกิด นะสังคม ทางโลกก็ให้ยึด จำไว้นะสัญญาสมองจำไว้ จำนานๆมันลงลึกมาที่ใจ ลงลึกมาที่ความรู้สึกนั่นมันเริ่ม ก่อเกิด ยึดมั่นที่ใจด้วย ที่จริงใจเราเป็นก้อนเนื้อถ้าไม่มีลมมันก็ไม่มีชีวิต หัวใจนี้สมองนี้ที่จำไว้ เมื่อเซลล์มันตาย มันก็ทำงานไม่ได้ แต่ความรู้สึกของเราความสัญญามันเพิ่มเข้ามาความจำเพิ่ม มันก็ลงไปในจิตวิญญาณที่จริงจิตวิญญาณนี้มันก็มาสร้างขึ้นนะ มันก็เริ่ม สร้างอารมณ์ขึ้นมา เริ่มปรุงเข้ามาในจิตในวิญญาณ ที่จริงมันก็ไม่มี แต่มันเกิดขึ้น ที่จริงมันมาแค่ลมว่างๆมาเกิด แต่พอมันยึดมั่นติดมั่นก็ไปหลายเวลาหลายวันหลายเดือนหลายปี สัญญาจำความรักเกิดขึ้น อารมณ์เกิดขึ้น ความไม่พอใจ ความเกลียด ความชอบเกิดขึ้น มันก็เกิดเป็น ตัวตนในจิตภายในเกิดขึ้น มีความร้อน ร้อนเพราะโกรธ ร้อนเพราะคิดถึง ร้อนเพราะความรัก ร้อนเพราะความห่วง ในใจก็เริ่มจะมีความร้อนนี้ขึ้นมา ความร้อนนี้ก็เกิดจากใจไปยึดมั่นถือมั่น มันไปเป็นเรา นายกนางก มันไม่เป็นที่กายที่มันเป็นที่ใจขึ้นมา มันเริ่มสะสมห่วงขึ้นมา มีลูก ใจมันเริ่มห่วง นะ มันเริ่มสะสมลูกขึ้นมา สะสมพ่อ ห่วง คำว่าห่วงตัวเดียวนี้ไปได้หลายห่วง ภาระหน้าที่ก็ห่วง เมื่อเราจะปลดทีละห่วง ปลดห่วงที่ใจเนี่ย มันปลดยาก ก็บอกถ้าทำง่ายๆเลยมาปลดที่ตัวเราเนี่ย แต่ถ้าปลดมาจากข้างนอก มันปลดยาก ก็เลยให้ปลดที่การพิจารณาที่ตัวเรา นามรูปนี้ก่อน กายสังขารภายนอกนี้ก่อน มองมันพิจารณามันว่า มันเป็นของเรานานไหมจริงไหม ให้ใจมันพิจารณาให้ความคิดพิจารณา ที่มันคิดว่ามันเป็นมันเนี่ย ให้สมองมันพิจารณาดูสิ ให้ใจความรู้สึกนั้นมันพิจารณา ให้เห็นไปตามความเป็นจริงว่ากายนี้เป็นอย่างไรต่อไปแก่เฒ่าชราสุดท้ายก็ลมหายใจออก จิตก็จะได้รู้เห็นความเป็นจริงที่มันยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์อยู่นี้ มันก็จะทุกข์ไปถึงจิตและวิญญาณ ทุกข์ไปถึงจิตใจนู่นตอนนี้กำลังทุกข์อยู่เรื่องของจิตเรื่องของใจ กายอาจจะไม่ทุกข์นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ทุกข์กาย แต่มันทุกข์ที่ใจนะมันร้อนที่ใจ ใจของใครร้อนก็ร้อนที่ตรงนั้น ให้ร้อนที่ใจของเขาเมื่อเราพิจารณา ก็ได้ความรู้สึกนั้นมากระทบ คลื่นของจิตของใจนะที่ก็บอกเมื่อปฏิบัติก็กระทบ ภายใน คำพูดอาจจะไม่กระทบกัน ไม่กระทบด้วยคำพูดแต่กระทบด้วยคลื่นจิตคลื่นใจ ใจมันห่วงใจมันร้อนใจมันขบครุ่น อันนั้นแหละ พูดกันภาษาจิต เพราะจิตเขามีความทุกข์อยู่ข้างใน แต่ไม่พูดออกมา คนที่เขาปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนพิจารณา แล้วเมื่อเขากัดเกลาจิตโลภหลง ระงับอารมณ์ได้ระงับความคิดได้ จิตเขาก็จะเย็น เย็นกว่าคนที่ยังร้อนอยู่ เย็นกว่าคนที่จะระงับไม่ได้ เมื่อความร้อนมาไอ้ตัวที่เป็นจิต ที่ กัดเกลาแล้วบ้าง กัดเกลาแล้วไป มันก็รับคลื่นร้อนๆ ความทุกข์ ความคิด นะ ได้ แต่ถ้าร้อนเหมือนกัน ระหว่างถ่านกับถ่านนี่ ความร้อนความคิด มันก็อยู่ด้วยกันได้ มันก็ไม่ร้อน เพราะถ่านมันก็ร้อน ไปเจอถ่านที่ร้อน มันก็ไม่รู้สึกร้อน มันก็เลยไม่มีความรู้สึก เพราะว่าถ่านกับถ่านมันเจอกัน มันก็ไม่รู้สึกหรอกว่ามันร้อน ไอ้คนนั้นมันก็ร้อน แต่เมื่อจิตที่เขากัดเกลาแล้วบ้าง ตาม ที่ได้ฝึกฝน ก็จะรับได้ รับถ่านได้ รับความร้อน รับความทุกข์ รับสมองกำลังเครียด กำลังสับสน คลื่นสมอง คลื่นจิต อันนี้คือ เมื่อขัดเกลาจิตไปเรื่อยๆ โดยเมื่อเราตัดความคิดมาฝึกลมหายใจนะ ให้ความรู้สึกนั้น อยู่กับลมหายใจนะ เมืองแห่งพระนิพพานก็มีแต่ความเย็น เย็นทั้งภายนอก เย็นทั้งภายใน เย็นทั้งความรู้สึก รู้สึกด้วยว่ามันเย็น จิตก็จะเย็น ใจก็จะเบา เย็นเพราะ มันขัดพวกนี้ออก ความคิดออก ความห่วงออก พอไม่มีห่วงมันก็เย็น นั่งไม่มีความห่วง ใจไม่ห่วง จิตไม่ห่วง เรารู้สึกได้ นะ ก็เลยใช้กำหนดลมหายใจเข้าอย่างมีสติ สติมันเย็นถ้ามันมาเต็มที่แล้ว เพราะมันอยู่กับลม มันไม่ได้อยู่กับหัวความห่วง มันไม่ได้อยู่กับความกังวล มันไม่ได้อยู่กับวิญญาณ มันไม่ได้อยู่กับสัญญา มันอยู่กับลมหายใจที่มันเย็น เบา เมื่อเรามีความละเอียดของสติ ก็จะเห็นลม เห็นลมที่มันละเอียดไปอีกนะ สติก็คือความรู้สึก เมื่อลมละเอียดมันมากระทบกับสติที่ละเอียด มันก็เบาสบาย หมดขันธ์ทั้งห้า หมดกายนะ กายนี้ก็มีอะไรบ้าง ดินน้ำลมไฟ ธาตุสี่ขันธ์ห้า ดินน้ำลมไฟประกอบกันธาตุทั้งสี่เป็นกาย นะ เป็นขันธ์ที่หนัก กายนี่หนักต้องกิน ต้องหิว ต้องถ่าย ต้องรักษา ต้องใส่เสื้อผ้า ทำให้พวกเราลำบาก ต้องทำมา หาเลี้ยงชีพ ต้องมีบ้าน มีที่อยู่ มีอาศัย มีอาหารการกิน มียารักษาโรคขึ้นมาอีก บางทีก็มียานพาหนะขึ้นมาอีก มันต้องรับภาระกับกายนี้มาก แต่เมื่อมันรับภาระแล้วมันจะทำประโยชน์ได้อย่างไร กายนี้จะให้ประโยชน์ ได้อย่างไร เมื่อมีกายแล้วจะให้ประโยชน์กับตนเองและประโยชน์กับผู้อื่นได้อย่างไร มีเสียงมีรูปมีนามเกิดขึ้น จะทำ กัดเกลามันได้อย่างไร เมื่อตัดทุกอย่างมาให้สั้นลง กำหนดลมหายใจ พิจารณาลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจเข้า ลมก็คือชีวิต ชีวิตที่มันว่าง ชีวิตภายในที่มันว่าง เพราะมันลมเข้าไปหล่อเลี้ยง หัวใจให้สูบฉีดนะ เป็นก้อนเนื้อ พอเลือด สูบฉีดก็ทำให้สมองที่เลือดทำงาน ทุกอย่างทำงาน แต่มันทำงานด้วยชีวิตด้วยลมหายใจมาเลี้ยงกาย เมื่อลมมันออกถ้าเรามีความทุกข์ ก็กลายเป็นจิตที่ทุกข์ ที่จริงลมมันเข้ามันว่าง แต่เราทำให้มันเกิดปัญหา เกิดข้อคิด ไปยึดมั่นถือมั่น มันก็เลยติดกับ ของห่วงเลยห่วงนี้หนีไม่พ้นวนเวียนห่วงเกิดห่วงตายเวียนว่ายตายเกิด ตามภพตามชาติตามภูมิตามจิต วิญญาณที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นขึ้นมา บางทีก็นึกว่าดี แต่ดีที่สุดคือการปฏิบัติธรรม หนทางแห่งรักศาสนาพุทธนะหนทางของพระพุทธเจ้า ขัดเกลาจิตใจเป็นหนทางที่ดีที่สุด ทำแล้วก็วาง นะ ทำแล้วก็วางทำความดีก็วาง ถ้าทำไม่ดีก็พิจารณา มีสติควบคุม ใจควบคุมอารมณ์ควบคุมจิต แล้วก็มาควบคุมกายด้วยสติว่ารู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกอันไหนถูกต้องกว่าอันไหนดีกว่าก็จับสิ่งนั้น อันนี้ยังดี ดีไม่พร้อมก็ต้องวางหาสิ่งที่มันดีพร้อม ก็คือธรรมะข้อกัดเกลาจิตใจกัดเกลาความรู้สึก ความคิดของเราด้วย นะเมื่อเรากัดเกลาไป เราจะจับแต่สิ่งที่ดีที่บริสุทธิ์ที่สุด ไม่ให้มันเวียนกลับมาเป็นเวรเป็นกรรมเป็นโทษภายหลัง นะ ก็คือการที่เรา นำพระธรรมคำสอน เหตุเกิดจากตัวเรา เหตุเกิดจากที่เราเหตุเกิดจากความไม่รู้ แต่ถ้ามาปฏิบัติธรรมจะรู้เห็นกิเลส นะมีสติรู้เห็น อารมณ์กิเลสความอยากความโลภ และก็ความไม่อยากไม่โลภ ความไม่ ชอบก็เป็นกิเลส ความชอบ ก็เป็นกิเลส จะไม่ชอบในสิ่งที่ดี หรือจะชอบในสิ่งที่ดีนะ บางคนชอบแต่ดีของ สิ่งที่ไม่ดีเรา ไม่ชอบ ในไม่ดีอาจจะมีดีอยู่ ก็พิจารณาไปนะกลั่นกรอง นะทุกคนเข้ามากลั่นกรอง กัดเกลา ใจของเรา กันทุกคนนะทำมากทำไวทำก่อน ทำถูกทางถูกที่ก็ได้ไม่เสียเวลา นะเรากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก พอได้สติพิจารณาปัญญามันเกิด นะปัญญาอย่างละเอียด นะไม่ใช่ปัญญาความคิดปัญญามองตามความเป็นตรงของมัน นามรูปไม่มี ถ้าไม่มีรูปนาม ไม่มี โกรธโลภหลงไม่มี เมื่อมองเห็นลมไม่มีตัวตน ไม่มีรูปไม่มีนามว่าเราเป็นใคร มันก็จะหมดไปซึ่งจิตวิญญาณ หมดไปซึ่งเวรและกรรม ของภายใน นะของสติและของปัญญาเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามีรูปมีนามเป็นตัวเป็นตนทั้งภายนอกและภายใน มันก็จะมีเรื่องราวมากมาย ที่จะต้องให้ทำ แต่เมื่อเราวางภายในได้พิจารณาเห็นจากภายในสติเห็น จิตมันก็จะสติปัญญามันก็จะเกิด ต่อไปกายที่มันแสดงมันก็แสดงไปทางโลก นะ ทางโลกแต่ทางในจิตสติปัญญามันเกิดขึ้นภายใน แต่ทางโลกมัน ต้องแสดงไปเป็น พ่อเป็นแม่เป็นลูก เป็นพี่เป็นน้องอันนี้คือการแสดงละครภายนอก เพราะกายสังขารเราก็มีชื่อมีนามนี่กลับมาที่กายสังขารและถ้า ข้างในมันเกิดสติปัญญาเกิดขึ้นจิตและสติปัญญามันเกิด เล่นละครบทแสดงวันนี้ให้ชื่อ นายกนาง ก มีลูกก็ดูแลรับผิดชอบ มีธรรมะสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเกิดขึ้น ก็สอนลูกสอนหลาน สอนผู้ประพฤติปฏิบัติสอนจิตวิญญาณ ที่ยังลุ่มหลงอยู่ให้พิจารณาตามแบบนี้ไปเรื่อยๆ จน เห็นความจริงและกว่าจะยอมรับ มันก็ต้องใช้เวลาแต่คำพูดการ สื่อสารนี่มันไม่นานมาก เพราะมันไม่ลงละเอียดมากนะ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้นี่คือโรงละครของโลก จิต ที่มันมาเล่นแล้วมันหลงโลกอยู่หลงยึดติดอยู่ภายนอกนี่ มันก็ไปไม่ได้ มันก็เวียนว่ายตายเกิดนะตามรูปตามนามตามเวรตามกรรม จิตสติปัญญามันเกิดภายในมันก็มาคุมภายนอกคุมความคิด คุมคำพูด คุมกาย เพราะปัญญามันเกิดข้างในแล้ว เมื่อก่อนหลงอยู่นึกว่าเป็นเรา จิตก็ยังหลงว่าเป็นรูปเป็นนามของเรา สติปัญญาที่แท้จริงมันยังไม่เกิดมันเกิดแค่ความสติปัญญากับความคิดและเหตุผลมา ภายในทางนอกทางโลกมากกว่า นะเมื่อแยกได้แต่ไม่ใช่เราไม่มีความรับผิดชอบ แค่พิจารณาทางภายในสติปัญญาเกิดขึ้นมันมาคุมภายนอก มันจะไม่ทำผิด มันจะไม่สร้างกรรม กรรมเกิดจากการกระทำที่ผิดพลาดที่ยัง ไม่รู้จักยังขาดสติปัญญาภายใน ยังหลงอยู่ภายในก็หลงอยู่ภายนอก หลงอยู่กับโลกภายนอก มันตัดกันไม่ได้พิจารณากันไม่ได้ ความไม่รู้มันยังไม่เกิดขึ้น เมื่อความรู้ภายในมันเกิดขึ้น จากการพิจารณา ภายในมันก็ไม่พาภายนอกให้หลงโลก ไม่ทำไปวันๆนะ ทำไปแต่ละวันแต่เวลานาที เราทำอะไรบ้าง เราหายใจทิ้งหายใจขว้าง หรือเรา ภายนอกเราได้ทำอะไรลงไปแล้วนั่นคือมรรค นั่นจะเกิดผลไปภาคหน้า เมื่อมีสติปัญญาคุมอารมณ์ทุกอย่างนั่นคือการเดิน ภายนอกเดินมรรคเดินทั้งนอกทั้งใน ถ้าทำมรรคดีแล้วผลของมันก็มาดี ถ้าการกระทำทั้งกายภายนอกของเรา ยังไม่ดี ก็ ไม่ต้องดูที่ไหนเราก็ดูที่การกระทำของเรานั่นแหละมันเป็นเหตุมันเป็นมรรค มันก็เป็นผล แน่นอน เราสามารถกำหนดชีวิตของเราได้ ถ้าเรามีสติพิจารณาจากภายในอารมณ์ขึ้นมาจัดการกับมันได้ เมื่อถึงสติและปัญญาเกิดขึ้นภายใน อันนี้แหละคือชีวิต ที่จะนำพาเราว่าเราทำอะไร อย่าไปตามใจกิเลสถ้าตามใจกิเลสตามใจอารมณ์ ก็พิจารณาได้เหมือนกัน มันไปไม่รู้ไปทางไหนไปตามทางกิเลส ไม่ได้ไปทางธรรมการกระทำของเราสามารถรู้ได้ดูได้เราทำดีอย่างไรทำแบบไหนได้สิ่งนั้น โชคชะตาอยู่ที่เรากำหนด อยู่ที่มรรคที่ผลอยู่ที่ รู้แจ้งเห็นกิเลสของเราซะก่อน รู้แจ้งเห็นความยึดมั่นรูปนามและตัวตนภายในซะก่อน เมื่อภายในมันไม่ติดภายนอกมันก็ทำไป ทำงานไป งานที่ทำ ไม่เป็นโทษ นะ ที่มรรคมีองค์แปดนั่นแหละนะไม่มีโทษไม่ไปหลอกลวงไม่เจตนาไม่ดีนะซื่อสัตย์ต่อการงาน มีสัมมาทิฏฐินะ มีอีกหลายสัมมาอาชีพนะ มีสัมมาสติอีกนะมันก็คือการฝึกของเราขึ้นมาก่อนนะมันจึงไปเดินมรรคได้นะไม่ใช่เดินมรรคก่อน นะมันต้องดูก่อนฝึกก่อนมรรคนี้หมายถึง สมาธิสมาธิติสัมมา กัมปันโตสัมมาสมาธิสมาชีวะหลายอย่างต้องฝึกก่อนนะถึงจะไปเดินมรรคบางคนชอบคิดว่าตัวเองเดินมรรคแล้ว มรรคที่ผิด มรรคที่มี กิเลสและตัณหานั้นไม่ใช่มรรค ไม่ใช่มรรคตามที่ ได้เขียนไว้ในตำราในพระธรรมคำสอนของ พระพุทธศาสนา นะเราไม่ต้องพูดถึงนะพูดถึงปฏิบัตินะของเรา นะพิจารณาไป ตัดมันได้ไหมตัดอารมณ์ทันอารมณ์ได้ไหมนะ เดี๋ยวจะพักแล้วก็จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตานะ